พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ วันนี้มีน้องคนนึงเขาถามมาใน Facebook
ว่า
ว่า วิธีการฝึกนกตัวเมียให้เป็นนกต่อพี่ทำยังไงครับ ขอความรู้หน่อยครับ
ฝึกเหมือนตัวผู้เลยครับ
ฝึกยังไงล่ะ
ก็ฝึกเหมือนตัวผู้ทั่วไปฝึกเหมือนนกทั่วไปครับมันอยู่ที่นกตัวเมียนะครับไม่รู้นะด้วยความเห็นส่วนตัวผมนะ นกตัวเมียเนี่ยถ้าจะให้เป็นนกต่อจริงๆเนี่ยต้องคูเก่ง คูเก่งเรียกเก่ง ถ้านกตัวเมียตัวนั้นคูไม่เก่ง เรียกไม่เก่ง ก็เปล่าประโยชน์
อ๋อต้องเลือกนกตัวเมียก่อน
ใช่ต้องเลือกนกตัวเมียที่แบบ เก่งอ่ะแบบ ใกล้เคียงกับตัวผู้อ่ะ
ให้ครูเก่งๆให้เรียกเก่งๆอย่างของเราก็จะมีแม่มะลิ
ใช่ ใช่แล้วก็จะม
แล้วก็มีตัวที่ซื้อมาเป็นนกต่อแต่มันดันเป็นตัวเมีย
ี ใช่ ใช่แล้วก็พี่ยักษ์
พี่ยักษ์
ต้องคูเก่ง
ถ้าใครติดตามช่องเรานะคะพี่ยักษ์เป็นนกที่เรียกเก่งคูเก่ง
ๆใช่ถึงจะทำนกต่อได้
ทำนกต่อได้นะคะแต่ตอนนี้พี่ยักษ์ไข่บ่อยมากแต่ไม่คิดจะเอาผสมอยู่แล้วสำหรับพี่ยักษ์นะ นอกจากที่เขาจะแบบ ไข่จนแบบไม่ร้องอ่ะ
วันนี้พี่อ้วนจะมาบ่นถึงปัญหาการอัดคลิปนก
ถึงจะเอาผสม อย่าเพิ่งตอบคำถามน้องให้จบก่อน
จะมาบ่นก่อนอัดอั้นตันใจ
ตอบคำถามน้องก่อน ตอบคำถามน้องก่อน
ง่วงนอนละ นอนก่อน
วิธีฝึก เริ่มแรกทำยังไงอ่ะอย่างน้องไม่รู้เลยอ่ะวิธีฝึกเริ่มแรกทำยังไงให้น้องเลือกใช่ไหมหนึ่งคือต้องเลือกนกก่อน
ใช่หนึ่งต้องเลือกนกนะครับ
ถ้าจะเอาตัวเมีย
เลือกลักษณะ นะครับตัวเตี้ยๆนะครับ หัวเล็กๆนะครับ ลักษณะสมส่วนนะครับหน้าตาจิ้มลิ้มนะครับหน้าตาจิ้มลิ้มสายตาดุดันนะครับแล้วก็ มาแล้ว เอาเป็นว่าสวยละ
คล้ายๆตัวผู้อ่ะใช่ไหม
ถูกใจ ลายตัวก็คล้ายๆตัวผู้แหละลายทีๆนะครับสนับปีกทีๆ ลายดีๆนะครับขอเลือกนกได้เสร็จปุ๊บเราก็เอามา เราก็ดูลักษณะการขันการคูนกตัวเมียปกติเราจะไม่ค่อยขันอยู่แล้วจะขันแบบเป็นเวลาอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้ นกตัวเมียที่จะทำเป็นนกต่อได้ต้องขันเก่งๆคูเก่งๆเรียกเก่งๆมันก็จะคล้ายๆตัวผู้นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่า หลักการคูมันก็จะคูแบบน้อยกว่าตัวผู้หน่อยนึงแต่มันก็จะคูมากกว่าตัวเมียโดยปกติ
อืม อย่างมะลิอ่ะตอนแรกเราคิดว่าเป็นนกตัวผู้นะคะ ฝึกเหมือนนกตัวผู้เลย เพราะว่ามะลิเป็นนกเฉลยเนาะแต่ได้มาตอนที่เขายังเป็นลูกนกอยู่ ติดพะเนียดตอนที่ยังเป็นลูกนกอยู่ก็เลย เอามาฝึก แยกไว้ในกรงเดี่ยวอะค่ะ ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็เริ่มฝึกมาเรื่อยๆจนเขาไข่เนาะเราถึงรู้ว่าเป็นตัวเมีย
ใช่ แต
แต่ก็คือฝึกเป็นนกต่อแล้วไงคะ
่มาริไม่ไซขนนะเวลาจดอะ
อ่า
นกตัวเมียส่วนมากปกติแล้วถ้าจดครูส่วนมากจะไซขนจะแต่งตัว แต่มาริไม่ไซขน
พี่ยักษ์นี่ก็ ยังไม่แน่ใจยังไม่เคยเอาจดกับใครเพราะว่าเขายังเด็กอยู่
ใช่
ก็เลย เวลาได้ยินเสียงเขาร้องได้ยินเสียงเขาเรียกอย่างเงี้ยก็รู้ว่าสามารถเอาทำนกต่อได้แต่คือยังไม่ได้เอา เขาเรียกอะไรไม่ได้เอาฝึกเริ่มแรกพอเลือกนกเสร็จก็ต้องเอามาขังกรงแยกใช่ไหมคะ
ใช่
ขังกรงเดี่ยวดูลักษณะนิสัยเขาไปก่อน แล้วก็
ตากน้ำตากแดด
กาดน้ำตากแดดเลี้ยงอย่างน้อยๆอ่ะก็ต้อง1 ปีเนาะ
ให้อาหาร สมบูรณ์ เลี้ยงให้สมบูรณ์ให้เชื่องแล้วก็หัด
เออ
ใส่พะเนียด
อืมอย่างต่อมาคือต้องหัดใส่พะเนียด
ถ้าไม่หัดใส่พะเนียดก็อยู่ในกรง พ่นน้ำตากแดดทุกวันแล้วก็เริ่มเปลี่ยนที่แขวนเปลี่ยนที่แขวนบ่อยๆเปลี่ยนที่แขวนอาจจะแขวนมุมบ้านนี้ไปแขวนอีกมุมนึงแขวนขยับหลายๆที่พอขยับที่เสร็จก็เริ่มเอาออกนอกต้นไม้เอาออกไปแขวนต้นไม้ก่อน
อ๋อ
ออกไปแขวนต้นไม้วันนี้หรืออาทิตย์นี้แขวนต้นนี้ แล้วก็แขวนต้นนี้เริ่มร้องแล้วขันดีแล้วก็ย้ายอีกต้นหนึ่งย้ายไปอย่างเงี้ยบ่อยๆพอย้ายไปบ่อยๆเริ่มย้ายต้นนี้เริ่มขันนะเริ่มแล้วตอนแรกอะย้ายอาจจะนานขันแต่ถ้าย้ายไปบ่อยๆแล้วเริ่มขัน เริ่มเอาแขวนปั๊บขันปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มใส่พะเนียดตอนเนี้ยใส่พะเนียดก็ใส่พะเนียดก็เริ่มเอา
อืม
หัดใส่พะเนียดเริ่มเอาแขวนต้นไม้ พอใส่พะเนียดแขวนต้นไม้ขัน ตอนนี้ก็เริ่มเอาออกต่อได้
ระหว่างแรกจนถึงใส่พะเนียดขันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนนะคะทุกคน
มันอยู่ที่ตัวนกนะมันอยู่ที่ตัวนก
มันอยู่ที่ตัวนกอย่างแม่มะลิเนี่ย
นกตัวเมียฝึกยากกว่าตัวผู้เยอะนะ
ฝึกประมาณ2 ปีอะแม่มะลิอะตั้งแต่เริ่มเลี้ยงจนถึงได้เฉลยประมาณ2 ปีแม่มะลิคือไอ้การจะฝึกตัวเมียขึ้นมาอีกมันก็ยากแต่เราได้ลูกฟุกมาคือตัวนกต่อที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยมันดันเป็นตัวเมีย บอกขายแล้วไม่มีใครซื้อหนูอาจจะเอาทำนกต่อเพิ่ม
แต่เสียงมันใหญ่ตัวนี้เสียงใหญ่
ใช่หรือว่าเอาทำแม่นกเพราะว่าเสียงเขาจัดจ้านมาก แต่พี่ยักษ์นี่ ยังเก็บไว้อย่างนี้ก่อนยังไม่คิดทำอะไรทางนั้นมีคน
ยากถ้าจะแนะนำจริงๆให้ฝึกตัวผู้ดีกว่าเพราะว่าตัวผู้มันสู้นก
ใช่ อืม
ตัวเมียมันไม่ค่อยสู้นก
พี่ยักษ์ก็สู้นะคะสู้กับพี่อ้วนอยู่คนเดียว แกล้งพี่อ้วนอยู่คนเดียว ซ้อมกันทุกวัน แล้วก็มีคนถามเรื่องหลาย ๆ อย่างเดี๋ยวจะ ทยอยตอบให้นะคะ อันนี้คือจบแล้วเนาะประเด็นการฝึกนกตัวเมีย ถามว่าฝึกนกตัวเมียแล้วมันดีไหมมันเล่นดีไหมมันเล่นดีนะทุกคน เล่นดีมาก
ตัวเมียเล่น สำหรับคนใจเย็นนะครับ คนใจร้อนเล่นไม่ได้นะครับนกตัวเมียเพราะนกตัวเมียมันบางทีขึ้นนานๆถึงจะขัน อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ขันแบบนกตัวผู้นะ มันอาจจะขัน
ไม่ใช่ไปปุ๊บเอาจ้วงเอาจ้วงเอาไม่ใช่นะ
ใช่นกตัวเมียมันจะขันช้า มันจะเล่นแบบคนใจเย็นนะเล่นแบบเนิบๆนะนกตัวเมียนะครับ
อืม
แต่ถ้านกแล้วแต่นะ บางที นกเข้าร่วมอ่ะถึงจะเอานกตัวเมีย
บางทีนานๆคำอ่ะ คือถ้าป่าไหนไม่ยากจริงจะไม่เอาแม่มะลิไปเลย เพราะว่าเป็นห่วงเขา ครั้งล่าสุดที่เอาไปได้เฉลยมาก็จริงแต่โดนนกกระปูดเนาะ
ใช่
ตั้งแต่นั้นก็ยังไม่ได้เอาออกไปเลย เพราะว่าเป็นห่วงเขา กลัวเขายังไม่ลืมกระปูด แต่คือเขาก็กินเหยี่ยวมาบ่อยเนาะ
ถามว่าอยากเอาเพาะไหมแม่มะลิเอาเพาะเคยเอาเพาะไปแล้วนะ
เคยเอาเพาะนะคะ แต่เขาตีตัวผู้
ตีตัวผู้ ซ้อมตัวผู้อ่วมเลย เขาดุจริงๆ
ก็เลยตอนนี้ก็เลย กงใครกงมันเถอะ
สาวห้าวครับนก
ยังไม่เอาเพาะ
แม่มะลิเป็นสาวห้าว เนี่ยต้องหาแบบถ้าตัวเมียต้องเป็นตัวเมียแบบห้าวๆถึงจะทำนกต่อดี
อ๋อ อ๋อโน่นมันจ้องพี่ใหญ่เลยโน่นจะล้อออกมาตีพี่ใหญ่เลยน่ะ
ตอนนี้นะครับ กำลังเอานกออกมาแขวนถ่ายคลิปให้ลูกค้านะครับ ซึ่งถ่ายคลิปยากมาก เพราะว่าเสียงมันตีกันหลายตัว ก็เลยยังไม่ได้คลิปให้ลูกค้านะครับ
ไปเอาลูกสาวมาไป
อยากถ่ายคลิปให้ลูกค้า
โอเคจบเนาะสำหรับการฝึกนกตัวเมียนะคะ เดี๋ยว มีอะไรถามอีกก็เดี๋ยวพี่จะพยายามให้พี่อ้วนตอบให้นะคะทุกคน ยังไงก็ฝากช่องเราด้วยนะคะ สามีหนู เอ้ย
พี่หนูกินแห้ว
พี่อ้วนนกเขาใหญ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้า